มสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
พี่เวียคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาร่วมงานไทอัม
ครับก็ ดีครับก็คือเราเป็นครอบครัว Triumph อยู่แล้วเพราะเรามีรถ Triumph ถึงสองคันนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นที่ปิติยินดีสำหรับคนที่ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เพราะว่าวันนี้เรามีการเปิดตัว รุ่นใหม่นะครับก็เป็นตัวที่พัฒนาขึ้นจากเดิมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบนู้นระบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์ก็
อืม
ดีใจแทนคนที่ขับมอเตอร์ไซค์จะได้แบบมีทางเลือกอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีเล็งคันไหนไว้ไหมอะคะ
ผมพอแล้วฮะผมมีสองคันนี้ก็ถือว่า อยู่ละ
อ่า
เยอะละพอละอืม
อืมแล้วช่วงนี้พี่เวียมีผลงานอะไรบ้างคะ
เออมีนักสู้มหากาฬนะครับแล้วก็มี ROY LAE SANAE LUANG ซึ่งจะ on air วันที่เก้ากุมภานี้ นะครับก็ติดตามชมได้ทางช่องเจ็ด
อืมค่ะพี่เวียคะมีข่าวว่าพี่เวียกิ๊กกับสาวเบลล่าอ่ามันยังไงคะ
อืมเป็นพี่น้องกันนะครับอย่างตามข่าวที่ที่ที่เห็นอยู่ก็ ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่แบบไปเจอกันที่นู่นนะครับแล้วก็ เอ่อไม่รู้ว่าข่าวเขียนว่าอะไรนะแต่ว่า ก็มีโอกาสได้รู้จักกันนานแล้วเพราะว่าเป็นเป็นน้องที่อยู่ในสังกัดเดียวกันนะครับแล้วก็ เอ่อ มีเล่นหนังด้วยกัน แล้วก็ได้ได้คุยกัน เอ่อเล่นไลน์บ้างเล่นเล่นเล่นอะไรเงี้ยก็ติดต่อกันมาบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบ ติดต่อกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าพักหลังมาก็มีโอกาสได้เจอกัน ก็ได้คุยกันได้เจอกันบ้างครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบ พัฒนาไปถึงขั้น ไหนก็ยังแบบยังคง คุยกันแบบ เพิ่ง คุยกันปกติอะยังไม่ลงลึกถึง detail ว่าต้องแบบนู่นนี่นั่นก็อาจจะแบบเพิ่ง คุยกันเหมือนพี่น้องเริ่มเริ่มอะนะยังยังยังไม่ได้มีอะไรพัฒนาครับ
แล้วที่ไปเจอกันนี่คือไปเจอที่ไหนอะคะพี่เวีย
เจอที่เชียงใหม่ ใช่ครับก็ตามข่าวเลยครับ
แล้วกลัวไหมคะว่าคนจะมองว่าพี่เวียเนี่ยเป็นคาสโนวา
เออไม่กลัวครับเพราะว่าผู้ชายก็ต้องมีข่าวกับผู้หญิงแล้วก็การที่เรามีข่าว กับผู้หญิงซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรคือเราไม่ได้แบบมีแฟนอยู่แล้วแล้วเราก็ไปจีบคนนู้นคนนี้ผมมองว่า ผู้ชายที่ ผู้ชายอ่ะมันก็ต้องมีข่าวกับผู้หญิงบ้างแหละนะ
อืมค่ะแล้วสถานะตอนนี้ของพี่เวียเป็นยังไงคะ
สถานะครับ
อ่า
ก็ยังไม่มีลูกไม่มีเมียฮะตอนนี้ก็ <laughs> ก็ยังโสดอยู่ครับ
ย้ำว่าโสดแน่นอน
โสดแน่นอน